สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
กับ
ใช่
ทุกวันเสาร์กับรายการ
รายการ
ตอบหนูหน่อยแม่ อ่าแจ็ค แจ็คเก็ตสวยนะครับวันนี้โค้ทตัวนี้
แขวนอยู่หลายวันแล้ว
แขวน
แขวนอยู่หลายสัปดาห์แล้ว
ใส่ที่ประมาณ เดือนหนึ่งแล้ว
อ่ะเราไปเข้าคำถามกันเลยวันนี้เรามีคำถามจากสองสาวจากรายการ theface ที่เป็น Creative นะคะเขาฝากคำถามมานานชาติหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะเราไปฟังคนแรกก่อนดีกว่านี่น่ะไปค่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะนี่นาทีมอาร์ตวีน่านะคะ นี่ตรา ก็อยากจะถามพี่อาร์ตว่านะคะ มีชุดไหนไหมคะ ในชีวิตที่พี่อาร์ตเคยแต่งแล้วแบบ เฮ้ยมันไม่ปังเลยอะค่ะ มีบ้างไหมคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือเห็นพี่อาร์ตแต่งตัวทีไรก็คือปังตลอดนะคะ แล้วถ้าสมมติแต่งแล้วไม่ปังอะพี่อาร์ตมีวิธีการแบบ ปรับเปลี่ยนย้ายตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ เพื่อทำให้ลุคที่ไม่ปังดูปังขึ้นได้ค่ะ คิดถึงพี่อาร์ตนะคะ
คิดถึงค่ะนี่นาอ่ะงั้นเรายังไงเราเอาคำถามนี้ก่อนเลยเนาะตอบเลยเนาะอ่ะคือนั่นคือเขาถามว่าแล้วพี่อาร์ตมีวิธีการจัดการอย่างไรค่ะทิ้งค่ะแยกค่ะไม่ใช้ซ้ำอีกเลยคือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าชุดที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่จำมาจนวันตายและไม่มีรูปถ่ายเก็บไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะคำถามนี้เลย
เพราะว่าเผาไปแล้ว
เพราะไม่มีหลักฐานแต่พูดได้คือเป็นชุดที่ใส่ไปโรงเรียนขณะที่อยู่ปี 3 มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นชุดที่นึกภาพตามนะคะเด็กๆเป็นเสื้อยืดสีม่วงผ้ายืดม่วง เม็ดมะปราง
ถ้าจะม่วงแบบ
ม่วงเม็ดมะปรางคือจะเป็นม่วงค่อนข้าง
เดี๋ยวนะ ฝุ่นฝุ่นเหรอ
หน่อย
เข้มๆสดๆสีสดเข้ม
เข้มเข้ม สดเข้มสดเข้ม
ชัดเจน คอลึกลึก
ลึกเลย
มากเดี๋ยวก่อนนะใช่ลึกมาก
อันนั้นสะดืออันนั้นสะดือนะเต้
เนี่ยคอลึกประมาณนี้และควานกว้าง
อือหือ อือหือ
ผอมมากเห็นกระดูกเห็นไหปลาร้าเห็นทุกอย่างเลยนะหน้าตอบผมยาวหยิกหยักโศก
อือหือ
พอดัดแขนฟีดปลายกระดิ่งกางเกงเอวต่ำสีเหลืองพระและ ฟีดแล้วก็บานเป็นระฆังที่เราเคยพูดไปว่าเป็น pattern
ชุดละค่ะ ของคิมมี่
แทรก8แทรก10คือ
อ่า
กางเกงออกแบบเองอยู่ไว้อย่างนี้เลยสะพายย่ามพระนั่งรถเมล์ปอ6จากปากเกร็ดนี่แหละค่ะไปลงท่าช้างพอลงรถเมล์ปุ๊บมีคนวิ่งเข้ามาชาร์จอย่างนี้ ไปไหน ทำอะไร
ถกแขนด้วย
ใช่คืออย่างแรกที่ทำ
ถกแขน
คือถกแขนเสื้อก่อนแล้วก็พลิกแขนข้อมือเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็พลิกแขนข้อมือเจ้แล้วก็แบบแล้วก็มองหน้าแบบมาเรียนค่ะมาเรียนเรียนอะไรเรียนศิลปะแล้วไม่แต่งตัวอย่างนี้ ชุดมาเรียนคือนี่คือความตกใจของกระเทยเด็กคนหนึ่งเนอะปะอ๋อลืมอะไรอย่างหนึ่งนอกจากกางเกงขากระดิ่งแล้วรองเท้าเป็นรองเท้าส้นตึก 70 เสริมหนาขนาดนี้แล้วหัวเป็นหนัง patchwork สีน้ำตาลเข้มๆมะฮอกกานีอมแดงๆคือทุกอย่างคือผิดหมดแต่ชอบมากมีความสุขอยากเป็นสาว 70 อยากเป็นฮิปปี้สักพักเราก็ตกใจอยู่คนนี้ก็จับมือเราอยู่ก็มีอีกคนวิ่งมาไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัว แล้วเขาก็ปล่อยจะแต่งตัวอย่างนี้อีกนะ
อ้าวจับผิดตัวกูผิดเฉย
แล้วแบบว่า
ไม่มันเป็นป้องกันการหน้าแตกของเขาไง
คือ ไม่ใช่เราก็ถามแล้วยังไงอะคะคือสรุปอ๋อนึกว่าเราค้ายาเสพติดเพราะแต่งตัวแบบนี้ดูเหมือนคนค้ายาเสพติดแก
มันเด่นขนาดนั้นเลยเหรอเออ
แล้วคนค้ายาเสพติดเขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
คน มันนั่นน่ะสิฉันว่าฉันก็เปรี้ยวอยู่เปรี้ยวหนึ่งอะคือผมแบบหยักโศกนะแบบหยิกอย่างนี้ปลายใช่ไหมคอคว้าลึกสีม่วง
คนค้ายาใครแต่งตัวให้เด่นขนาดนั้นนะ
ใช่
ใช่ไหม
เอ
เขาจะแต่ง
อ
อ่ะ
ตัวเพื่อที่ให้เป็นจุดสังเกตทำไม
หรือหน้าเหี้ยวะไม่เกี่ยวกับการแต่งตัว
อืม ผอมหรือเปล่า
ไม่เอา
ผอมใช่
อ๋อ
ผอมน้ำหนัก 50กิโลคือผอมก็ตอนนี้15กิโลหน้าอย่างเงี้ย
ผอม
หน้าตอบหริวหริวเรียวอะสรุปลุคนั้นวิธีการจัดการนีน่าครับพี่อาร์ตไม่ mix ใหม่ค่ะแยกเผาค่ะโดนตำรวจจับวันนั้นเสีย self ไปเลยแล้วก็เผาเลยค่ะแยกทุกอย่างสิ่งแล้วกางเกงก็คือไปทางเสื้อไปทาง
ยามพระไป
แล้วก็
อย่า อย่าเอาไปคืน
ย่ามพระไปทางเลิกสะพายย่ามพระไปเลยเลิกเลยเข็ดเลยไม่สะพายย่ามพระอีกเลย
รองเท้าล่ะเธอ
รองเท้ายังอยู่แต่เสียดายมากคือรองเท้าเก็บเอาไว้เป็นอย่างเดียวที่ยังเก็บเอาไว้แต่คุณยายเอาไปทิ้งคุณยายทนไม่ได้
คุณยายช่วยเผา
คุณยายแบบว่าทนรองเท้าคู่นั้นไม่ได้คุณยายก็เลยเอาไปทิ้งก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตดิฉันไม่มีซากกันเลยต่อไป คิด
ถ้าคุณตำรวจคนนั้นยังอยู่
ก็จำว่าปัจจุบันนี้กระเทยเด็กหัวฟูคนนั้นปัจจุบันเป็นอาร์ตอารยาค่ะ แต่ไม่เสียใจเลยกับการแต่งตัววันนั้นแค่รู้สึกช็อกแดกแค่นั้นเองว่าเอ้ยโดนตำรวจจับว่าแก
หน้าโรงเรียนเหรอแต่คือลงมาปุ๊บหน้ามหาลัย
ลงมหาวิทยาลัยก็โดนเลยค่ะชาร์จตรงนั้นเลยค่ะป้ายรถเมล์ท่าช้างเลยค่ะโดนเลยค่ะจำไม่มีวันลืมเลยค่ะไปคำถามถัดไป
คุณโดนัท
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 คำถามของหนูนะคะแม่ หนูอยากถามแม่ว่า ถ้าวันนี้แม่ไม่ใช่ดีไซเนอร์ ไม่ใช่ตัวแม่ของวงการบันเทิง คุณแม่อาร์ตอารยาจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร และอยู่แห่งหนใดคะแม่
โอ้โห คำถามน่ารักอะชอบมากก็คือถ้าไม่ใช่เป็นตัวแม่ในวงการ fashion ก็ทำอยู่ปัจจุบันก็คือเป็นครู คือเป็นสัมมาอาชีพอันหนึ่งที่อยากทำแล้วก็มีอยู่หนึ่งเป็นหนึ่งในความฝันวัยเด็กคืออยากเป็นครูเหมือนแม่ตัวเองคือคุณแม่เป็นครูก็เลยอยากเป็นครูและถ้าเกิดจะอยู่แห่งหนใดเหรอคะที่เคยไปสอนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยที่หาดใหญ่ชอบมากชอบมหาวิทยาลัยที่ติดกับทะเลสาบสงขลามันแบบเฮ้ยมันดีมากคือตึกมหาวิทยาลัยเนี่ยเดินลงมาแล้วติดทะเลสาบอะตึก fashion อะติดนะเดินมานิดเดียวเจออะแล้วเธอคิดสภาพพี่สิพักทานอาหารกลางวัน
อ่า
ถอดเดรสออกใส่บิกินี่อาบแดดปูเสื่อตะกร้าปิกนิกกินข้าวแบบอยู่ที่ริมทะเลสาบสงขลา
ก็ยัง ก็ยังไม่ทิ้งลายมหาลัย
มหาลัยนะ
ก็
อันนั้นมหาลัย
พักกลางวันไงพักกลางวัน
นั่นไม่เห็นที่มหาลัยป่ะ
เอ้ามันเป็นทะเลสาบ ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันอยู่ในสถานศึกษา
อ้าว ฉันผิดเหรอ
ใส่ได้ใส่
นักเรียน fashion ตึก fashion ไม่ทำชุดว่ายน้ำเหรอ
ทำได้พี่อาร์ต
อ้าวแล้วฉันผิดตรงไหน
มัน มันที่
ไม่รู้กฎแล้วแต่มหาลัยอะไม่รู้กฎไม่รู้ตอบไม่
<laughs>
เดี๋ยวก่อนแปลว่าในมหาวิทยาลัยในทะเลสาบสงขลาไม่มีใครว่ายน้ำ
ได้ เดี๋ยวนะปกติทะเลไม่มีใครนะอย่างมากก็ปั่น
หรอ
ไม่มีคนว่ายน้ำเหรอ
ไม่มีหรอ้
ไม่รู เจ๊เคย
เขาไม่ว่ายกันหรอ
ไม่รู้อะ
ไปสอนไม่เหรอเจ๊ต้องเห็นสิ
ไม่เห็นไงตอนนั้นคือไม่
อ่ะไม่เห็นก็คือไม่มีไง
อีบ้าฉันไปแค่แวบเดียวสอนไม่ถึง4 ชั่วโมงฉันก็กลับแล้วฉันไม่ได้ไปอยู่เขาทั้งวัน
อ๋อ ไม่มันอยู่ในเขตสถานที่ศึกษาป่ะฮะ
ก็อยู่ไหมอะ
เขา
อ่ะคอมเมนต์มา
อ้าว เออ
สำหรับนักเรียนที่พี่อาร์ตเคยไปสอน
ให้นักศึกษาคอมเมนต์มา
ที่ <laughs> พี่อาร์ตเคยไปสอน
บ้าในความคิดฉันคือฉันมีความรู้สึกโอ้มันเก๋มากที่ตึกมันอยู่ติดกับทะเลสาบอะมันดูดีๆ
อ่าอ่า
และนักเรียนคลาสนั้นจะต้องได้เรียน
อะ
fashion โชว์ลงไว้
ลง
ไม่ก็เอาเป็นว่าเบรกกลางวันนักศึกษาก็จะเห็นว่ามีคุณครูอาบแดดอยู่
เออ
ดีจะตาย inspire หรือ
อินสไปทิป
<laughs>
อินสไปทิป
คุณครูก็มโนสูงมากอ่ะถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่ใช่อาชีพครูโจทย์มันคือสัมมาอาชีพใช่ไหม
เออ ใช่สมัครอาชีพ
สัมมาอาชีพจะประกอบอาชีพอะไรจริงๆแล้วใจลึกๆอีกใจหนึ่งนะลึกๆๆใช้คำประตือลึกสุดใจเลยนะคืออยากเป็นกะลี <laughs> พูดได้ไหมได้
พูดแล้วพูด
พูดได้ พูดแล้ว
ไม่พี่ไอ้มีความรู้สึกว่าการประกอบอาชีพผู้หญิงขายบริการที่ถูกต้องตามกฎหมายถือเป็นสัมมาอาชีพไหม
แล้วพูดแล้วแหละ
ชีพนะ
เกอิชานับไหมเจ๊
ฉันเสียภาษีได้ไหม
เกอิชานับไหมเขาถือว่าเป็นผู้หญิงใครหรือไม่ใช่
ไม่ใช่เกอิชาเป็นศิลปิน
ศิลปินเหรอ
ไม่ได้ขายตัวเกอิชาเนี่ยคือเป็น performer ไปแสดงไปเล่นดนตรีไปเสิร์ฟเหล้าไปบริการแล้วก็กลับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์ค่ะแต่พี่เกี่ยวข้องกับบริการค่ะ
เอาไม่ได้ และไม่มีการบริการอะไรทั้งสิ้น
มีด้วยเรา include เรา inclusive
อ๋อ include
อ่า
เราจะต้องการเป็นผู้หญิงแบบ
include
sex worker รุ่นใหม่
one stop service
เราอยากเป็นแบบว่า one stop service ที่แบบเฮ้ยมาบ้านอาญาบ้านอาญามีหมดบ้านอาญามีโหนสาวมีตึ๊ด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 มีบ้านอาญามีบริการทำกับข้าวด้วยไปดูไ
มีทุกอย่าง เออ
ก็คือเข้า
ด้ในคลิปเพราะอารยาทำกับข้าวจริงๆ
ในไอจี
คือเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะเซ็นใบปุ๊บนะอ่ะเลือกเมนูก่อน
เลือกเมนู
ใช่
เลือกชุดออฟฟิศก่อน
ก่อนเลือกชุดก่อนว่าอยากจะให้เป็นอะไรอยากจะให้เป็นแม่บ้านฝรั่งเศสแม่บ้านญี่ปุ่นแม่บ้านชาติใดอยากเป็น S&M สั่งได้
เออ
อาหารจัดตามคอร์สราคาคือเหมาจ่ายเหล้าคือไม่อั้น
<laughs>
ถูกต้องเราจัดให้คุณหมดหลังจากนั้นก็คือเพศสัมพันธ์ดีลกัน
อ่า
ว่าจะเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3หรือระดับ 10 เรามี
มีเลเวลด้วย
เออ
เลเวลให้เลือกจะเป็นคุณทำฉันหรือฉันทำคุณ เราต้องตกลงเราเป็น sex worker รุ่นใหม่แล้วเราเสียภาษีได้ไหมเราเสียภาษียังถูกต้องได้ไหมเขาเปิดยังอ่ะเขาเปิดให้เสียภาษียัง
ไม่รู้
ตอนนี้ยังมะ
เอาเป็นว่าใครที่ประกอบสัมมาอาชีพ
มันยังไม่ถูกกฎหมายปะ
sex worker อยู่หรือผู้หญิงขายบริการแบบถูกต้องตามกฎหมายถามหน่อยว่ามันเสียภาษีกันหรือยังแล้วมันทำได้ถูกต้องจริงไหม
น่าจะยังไม่มีเสีย
น่า
แปล
ภาษี
จะยังไม่มี
ว่ายังเป็น
นะ
กฎหมาย
เรื่องผิดกฎหมายอยู่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่
ใช่
ว่างั้นประกอบไม่ได้เสียอาชีพเนี้ยไม่คือเจ้มีความรู้สึกในวัยเด็กที่เราศรัทธา
เจ๊อยากประกอบหรือเจ๊อยากเสียภาษี
ไม่ทั้งสองอย่างสิ
อ๋อ
บ้านอาชีพที่อย่างทุกอย่างที่ทำอยู่ปัจจุบันก็
ต้อง
ต้องเสียภาษีด้วยเออ
เสียภาษีหมดเราเสียภาษีหมดจำไว้นะคะดิฉันเสียภาษีหมดเรื่องของเรื่องคือในวัยเด็กเรามีความรู้สึกศรัทธาผู้หญิงที่เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะทำไมเขาเก๋จังเลยอ่ะทำไม
แต่งตัวสวย
แบบไม่ต้องไปไหนเลยแล้วแบบอยู่ผู้ชายก็มาหาแล้วผู้ชายมาหาเสร็จผู้ชายให้เงินด้วยอ่ะ
หมอ
นั่งอยู่กับที่โอ้ไทยเดินมา
เก๋จัง ถูกต้องเก๋จังเลยอ่ะมันคือดีอ่ะ
อย่าได้กับได้อย่างเงี้ย
อ้าวหรือไม่จริงยังไม่ความรู้สึกมันคือได้กับได้อ่ะ
อาชีพนี้น่าสนใจ
ดีไหมดีไหมอ่ะอีแม่เปลี่ยนรายการตอบหนูห หน่อยแม่เป็นเอาหนูหน่อยแม่ <laughs> แต่ละจังไร
อ่ะหลังจาก episode นี้เป็นต้นไป
no no ไม่เอาไม่เอาตั้งแต่ episode ของนางหวานเจี๊ยบป่ะทำให้ทุกอย่างหันผันเพผันผวนไปหมดไม่จะบอกว่ามันคือเรามีความรู้สึกแค่ว่ามันดูเขาคงเก๋ดีอ่ะเหมือนที่เราดูหนังฝรั่งหรืออะไรหลายๆเรื่องอย่าง Belle de Jour ที่แคทเธอรีนเดอเนิฟเล่นหรือหนังฝรั่งแบบเก๋ๆหลายเรื่องมากที่ผู้หญิงที่ตัว main character เป็นโสเภณีอะไรเงี้ยรู้สึกมันเจ๋งอ่ะรู้สึกมันแบบเฮ้ยมันมีอำนาจเหนือผู้ชาย
อืม
อ่าใช่
inspire ไปแล้ว
มันมีอำนาจเหนือผู้ชายอ่ะแล้วถามผู้ชายเสร็จแล้วผู้ชายยังให้เงินอีกอ่ะ
พอเสร็จแล้วคือเต้ก็คืออยู่บนหน้าต่างสูบบุหรี่แล้วตาม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอ้ยมัน
อยู่แบบมุมกระจกเหมือนอยู่แบบนิวยอร์กอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นแสง silhouette เข้ามาแล้วแบบสูบบุหรี่
ถูกต้องลักซ์บุรีเฮ้ยมันต้องเจ๋งอ่ะมันต้องเจ๋งเอาเป็นว่าไม่ใช่ชี้นำนะคะ
เออ
อันนี้เราต้องขึ้นไหมอะว่ามันเป็น PG 18
60 บวกอันนี้
โอ้โหน้ำแข็งเอาเป็นนอนหนูดีกว่าเนาะมันคือผู้ปกครองต้องแนะน
แนะน
แนะนำไม่ทำตาม
ำไม่ได้คือไม่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะดิฉันแค่บอกว่าแล้วดิฉันก็ไม่ทราบว่ามันถูกกฎหมายหรือยังแต่ถ้าในคำตอบของคุณโดนัทว่าดิฉันจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็เป็นคุณครูละกัน
อือหือ อืม
จบ
ำแต่ถ้าไม่ใช่ด้าน fashion ก็
<laughs> ก็
แต่ถ้าอาชีพนั้นถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่เป็นครู
ประกอบ อ่ะกระต่ายวิ่งนำแล้วอลิสใครจะวิ่งตามก็วิ่งตามมา
เออ
<laughs> ไปแล้วพอแล้วโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยเรามีฝากไว้ยัง
เออวันนี้ยังไม่มีสักฝัน
อย่าง
วันนี้เราสามารถ tie-in สินค้าได้นะตอนนี้เราเริ่มทาปากแล้ว
อืม
อ่
จริง
ลิปสติกยี่ห้อไหนอยากให้ทาบอกเลยนะจ๊ะ
า เออแล้วตั้งนี่ตั้งตรงนี้เลย
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.